สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนกลับมาพบกับแม่มดน้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 ของชาวราศีมีนนะคะหรือว่าอาจจะมีลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีมีนหรืออาจจะเป็นตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีมีนก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะแต่ถ้าถามแม่มดน้อยนะว่าถ้าเราจะดูดวงเรื่องความรักเนี่ยเราควรจะเน้นอะไรดีระหว่างราศีลัคนาหรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์แม่มดน้อยมองว่านะคะมันขึ้นอยู่กับตัวของคนแต่ละบุคคลจริงๆแต่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวของแม่มดน้อยน่ะแม่มดน้อยจะเน้นลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์เป็นหลักนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์เพราะดาวศุกร์นะคะเปรียบเสมือนตัวแทนของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วก็จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย The Lover The Devil 10 ถ้วย 5 คทา The Magician The Hierophant 3 เหรียญ King of Wands Wedding Forgiving and Learning Religion Factor Haunted by Your Ex True Love Wedding คนที่เกิดในราศีมีนนะคะจะมีดาวเนปจูนเป็นดาวเจ้าเรือนด้วยอิทธิพลของดาวเนปจูนนี่เองทำให้คนที่เกิดอยู่ในราศีมีนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ช่างคิดช่างจินตนาการสูงมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายด้วยความที่ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากคนที่เกิดอยู่ในราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำแต่ชาวราศีมีนบางคนนะอาจจะมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองนะคะคนที่เกิดในราศีมีนที่อาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษก็คือ บางครั้งน่ะเราอาจจะแยกแยะนะคะเรื่องของความรักความหลงไม่ค่อยจะออกถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในปี 2564 นะชาวราศีมีนอาจจะต้องนะคะพิจารณาเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษว่าคนที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เขาเข้ามานะคะเข้าหาเราด้วยความจริงใจหรือเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวมีนทั้งหลายที่มีครอบครัวแล้วสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนมีนาคมก็อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับคนรักนะคะ มันมีลักษณะของไพ่ห้าคทาขึ้นมา ลักษณะของไพ่5คทาเนี่ยจะบ่งบอกถึงอุปสรรคความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกันอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากทัศนคติหรืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คนสองคนนะคะ เข้าใจผิดกัน อิทธิพลของเจ้าไพ่ปีศาจหรือว่า The Devil เนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ใช้อารมณ์คุยกัน มากกว่าการใช้เหตุผล เจ้าไพ่ปีศาจนะคะจะสื่อถึง พลังงานที่เป็นไปในทางลบมันหมายถึงนะคะทิฐิอคติแล้วก็อีโก้มีไพ่ Forgiving and Learning ขึ้นมาตามดวงชะตานะคะ ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่10ถ้วย จริงๆแล้วนะไพ่10ถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงครอบครัวที่อบอุ่น การประนีประนอมนะคะ Forgiving and Learning หมายถึงการเรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน มันมีอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Hierophant ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Magicians ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลไพ่สองใบนี้พยายามจะสื่อสารบอกว่า ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วน่ะ มันอาจจะเป็นบททดสอบนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งบททดสอบนี้นะคะ มันจะเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นเอง เพียงแต่คนสองคนน่ะจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้หรือเปล่า ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความหึงหวงให้มากๆนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีมังกรได้ ราศีพฤษภ หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมถุน บางคนอาจจะพบรักนะคะ กับคนต่างชาติ บางคนพบรักต่างวัย ตามพื้นดวงมีลักษณะของไพ่ The Magician ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Hierophant ไพ่ทั้งสองใบนี้จะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล โดยเฉพาะเจ้าไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้จะพยายามจะสื่อสารกับเราว่านะคะ ใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าใครก็ตามที่เดินออกจากชีวิตเราไป ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เมื่อมีลักษณะของไพ่5คทา ไพ่ The Devil แล้วก็ไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วย ในเดือนมีนาคมนะคะ มันอาจจะเป็นเดือน ทดสอบความสัมพันธ์ของคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียว สิ่งที่คนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์จะต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ เมื่อมีไพ่5คทาขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกถึงอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ ความขัดแย้ง ซึ่งมันอาจจะเกิดจากนะคะ ทัศนคติ อีโก้ การใช้อารมณ์คุยกันมากกว่าการใช้เหตุผล ความรุนแรงทางการใช้วาจา แล้วก็ความรุนแรง เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการทำร้ายร่างกาย อันนี้จะต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะ เมื่อไพ่ The Devil ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Lover ให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของความหึงหวง ปัญหาของรักสามเศร้าเราสามคน ปัญหาของมือที่3 ซึ่งแม่มดน้อยมองว่านะคะ พลังงานเหล่านี้น่ะ สำหรับบางคนนะมันเหมือนกับมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วในอดีต ซึ่งนะคะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนบางคนน่ะเหมือนกับอาจจะหยุดความสัมพันธ์ไว้ชั่วคราว บางคนอาจจะมีการ แยกห่างกันกับคนรัก มีลักษณะของไพ่ Haunted by Your Ex ขึ้นมานะคะ พร้อมกับไพ่ Forgiving and Learning แล้วก็ไพ่สามเหรียญขึ้นมาพร้อมกับไพ่เจ้า The Magicians แม่มดน้อยมองว่านะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมน่ะถ้าใครนะคะเคยมีปัญหากับคนรักมาในอดีตที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของ รักสามเศร้าเราสามคนปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของความหึงหวง มันมีโอกาสในการย้อนกลับมานะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจกันใหม่ แต่มันขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนนะคะว่าเราจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เราสามารถให้อภัยกับสิ่งที่มันผ่านมาสิ่งที่เขาทำกับเราได้หรือเปล่า Forgiving and Learning ไพ่ใบนี้พยายามสื่อสารกับเราว่า ให้อภัยแล้วก็จงเรียนรู้ถึงสิ่งที่ผ่านมา คำตอบมันอยู่ที่ชาวราศีมีนจริงๆนะคะ แต่เมื่อไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่บังเอิญอย่างแน่นอนสังเกตว่าไพ่ The Lover กับไพ่ The Devil เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใกล้กันมาก ใกล้เคียงกันมาก The Lover ผู้หญิงผู้ชายสองคนนะคะ เบื้องหลังเป็นเทวดานางฟ้า ไพ่ The Devil นะคะก็มีมนุษย์ชายหญิงทั้งสองคน มีโซ่ผูกติดด้วยกันไว้เบื้องหลังคือปีศาจคือซาตาน ไพ่ The Lover หมายถึงความรักนะคะ ไพ่ The Devil หมายถึงความหลง การหลอกลวง ลักษณะของโซ่ที่ผูกติดกันไว้หมายถึงพันธนาการที่ผูกติดกันอยู่ บางคนอาจจะมีสถานะความสัมพันธ์ในเชิงคู่กรรม นะคะ ถ้าใครเนี่ยเหมือนกับกรรม วาระกรรมยังไม่หมดจากกัน ก็จะมีการย้อนกลับมานะคะ พบเจอกัน มันมีลักษณะของไพ่ True Love เข้ามาด้วย ชาวมีนจะต้องสังเกตดีๆนะ แม่มดน้อยมองว่านะคะ บางครั้งมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกสับสน ว่าตกลงแล้วนะคะ เขาเป็นรักแท้ของเรา หรือว่าเขาเป็นคู่กรรมของเรา สิ่งที่จะสามารถบอกกับชาวราศีมีนได้คือเวลา ถ้าชาวราศีมีนนะคะ สามารถประคองความรักความสัมพันธ์ ให้ยาวนานไปได้ถึงปี 2565 ซึ่งช่วงปีนั้นนะคะ ดาวพฤหัสจะสถิตเข้ามาอยู่ณราศีมีน แม่มดน้อยมองว่าถ้าใครเป็นคู่กันนะก็จะมีโอกาสลงเอยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสใช้ชีวิตคู่สูงในปี 2565 แต่ถ้าใครไม่ใช่นะคะ ในปี 2564 นี่แหละจะมีการแยกจากกันไป สำหรับคนโสดนะคะ มีลักษณะของไพ่ The Magician ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Hierophant ไพ่2ใบนี้จะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล โดยเฉพาะไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้พยายามสื่อสารกับเราว่าใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าใครก็ตามที่เดินออกจากชีวิตเราไปล้วนแล้วแต่ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ชาวราศีมีนนะคะมีโอกาสที่พบรักนะตามพื้นดวงแม่มดน้อยเห็นว่ามันมีลักษณะของเจ้าไพ่ True Love ขึ้นมาด้วยลักษณะของไพ่ True Love คือรักแท้ ซึ่งคนคนนี้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีอายุที่แตกต่างกันกับเรามากๆ หรือว่าอาจจะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูได้ราศีมังกรได้ราศีพฤษภได้หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมถุนก็ได้เราอาจจะมีโอกาสพบเจอคนคนนี้นะคะในสายงานเดียวกันในที่ทำงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเรานะคะ หรือว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยแนะนำมาให้รู้จักมีลักษณะของไพ่ The Lover ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Devil ด้วยอิทธิพลของเจ้าดาวเนปจูนนี่แหละที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคนที่เกิดอยู่ในราศีมีนน่ะ ดาวเนปจูนนะคะจะส่งผลให้ชาวราศีมีนน่ะบางครั้งน่ะอาจจะมองอะไรนะคะบิดเบือน ผิดแผกออกไปจากความเป็นจริงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนจะต้องพิจารณาดูดีๆว่าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มันเป็นความรักหรือว่าความหลงกันแน่ลักษณะของไพ่ The Lover กับ The Devil เนี่ยมันเป็นอะไรที่คล้ายกันมาก Lover มนุษย์ชายหญิงนะคะเบื้องหลังของเขาเป็นรูปนางฟ้าแต่เจ้า Devil เนี่ยเบื้องหลังของมนุษย์ชายหญิงเนี่ยคือเจ้าไพ่ปีศาจลักษณะของไพ่ The Devil นะคะจะบ่งบอกถึง ความหลงใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราลองสังเกตดีๆว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเรานั้นนะคะ เขาหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราหรือว่าเขามีความจริงใจให้กับเราจริงๆสิ่งนี้เองนะคะชาวมีนต้องพิจารณา ให้ดีมากเป็นพิเศษพิจารณาดูดีๆนะคะมันมีลักษณะของไพ่ Wedding ขึ้นมาถึง2ใบแน่ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ True Love ถ้าชาวราศีมีนนะคะพบรักในปี 2564 โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยถ้าสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ได้ยาวนานไปถึงปี 2565 ซึ่งปี 2565 เนี่ยดาวพฤหัสนะคะจะย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมีนโดยเฉพาะคนที่มีดาวศุกร์แล้วก็ลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีมีนนะคะจะส่งผลให้มีโอกาสดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าเราพบรักปีนี้พบคู่ปีนี้ปีหน้าถ้าสามารถ ประคองความสัมพันธ์กันไปได้ยาวนานถึงปีหน้าแม่มดน้อยมองว่ามีโอกาสลงเอยมีโอกาสใช้ชีวิตคู่ มีโอกาสแต่งงานสูงนะคะแต่มันมีลักษณะของไพ่ Haunted by Your Ex ขึ้นมาพร้อมกับ Forgiving and Learning แม่มดน้อยมองว่าชาวมีนที่เป็นคนโสดบางคนนะอาจจะเหมือนกับเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ไพ่ The Devil เนี่ยบางคนอาจจะพบเจอค่ะกับคนที่เข้ามาในชีวิตเราหลอกลวงเราบางคนอาจจะพบเจอคนที่เจ้าชู้นะคะบางคนก็เหมือนกับ เข้ามาในชีวิตเรานะคะเพื่อ คบกับเราเล่นๆนะคะ ไม่จริงจังไม่จริงใจบางคนนะคะเคยผ่านประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาก่อนไม่ว่านะคะชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดน่ะจะเคยผ่านประสบการณ์แบบไหนมาก็ตามแม่มดน้อยอยากให้นะคะเรียนรู้ นะคะให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ถึงสิ่ง ที่มันผ่านมา forgiving นะคะคือการให้อภัยให้อภัยถึงความผิดพลาดที่ผ่านมาให้อภัยตัวเองนะคะให้อภัยอดีตคนรักของเรามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขากับเราอาจจะเป็นคู่กรรมกันก็ได้นะคะบางทีการจากไปของเขาเนี่ย อาจจะเป็นผลดีกับเราก็ได้ถ้าเขายังไม่จากไปเราเองก็จะไม่ได้มีโอกาสที่จะพบคนที่ดีๆเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีๆและพบความรักที่ดีๆแต่ลักษณะ Haunted by Your Ex เนี่ยเหมือนกับบางคนอาจจะยังคิดถึงอดีตคนรักเก่ายังไม่สามารถลบเลือนความเจ็บปวดในอดีตไปได้เอาล่ะถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆนะคะแม่มดน้อยมองว่า Haunted by Your Ex ขึ้นมาพร้อมกับไพ่สามเหรียญแล้วก็ The Magician ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆน่ะยังไงก็จะมีโอกาสได้ย้อนกลับมาปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าเขาเป็นคู่กรรมของเรานะคะแม่มดน้อยก็อยากให้นะคะชาวราศีมีนน่ะให้โอกาสตัวเองให้อภัยแล้วก็จงเรียนรู้อดีตที่ผ่านมาให้อภัยตัวเองนะคะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจนะคะให้ชาวราศีมีนทุกคนทุกๆสถานะมีความสุขมากๆนะคะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ